จริงๆไม่รู้จะไปหาขนนกยูงที่ไหนมาทำพัดโบกให้กับเจ้าหญิงถ้าไม่ได้พัดโบกคืนนี้อาการป่วยของเจ้าหญิงคงกำเริบพ่อคงถูกลงโทษแน่ๆ
ลูกสาวร้องไห้พร้อมกับพูดขึ้นว่า หนูไม่อยากให้พ่อถูกลงโทษเลย ถ้าพ่อถูกลงโทษแล้ว หนูจะอยู่กับใครล่ะพ่อ นกยูงได้ยินก็สงสารลูกอย่างจับใจ จึงรีบบินไปเกาะที่ขอบหน้าต่างแล้วพูดขึ้นว่า ข้าจะให้ขนหางแก่ท่านหนึ่งกำมือ ท่านจงเอาไปทำพัดโบกเถิด อาการปวดของเจ้าหญิงจะได้ดีขึ้น ชายชรากับลูกสาวดีใจมากที่ได้พบกับนกยูงใจดี จากนั้นนกยูงก็บินต่อไปอีกจนเหนื่อย จึงบินลงไปที่ท่าน้ำ ขณะนั้นได้พบกับหญิงสาวผู้หนึ่งกำลังตักน้ำ ท่าทางกระวนกระวายใจ จึงเข้าไปทักว่า เจ้าเป็นอะไรไปหรือแม่สาวน้อย ท่าทางไม่สบายใจเลย หญิงสาวหันไปตามเสียงของนกยูง ทำท่าแปลกใจพร้อมกับตอบว่า อ๋อ เจ้านกยูง ข้าไม่เป็นอะไรหรอก แต่ข้าไม่สบายใจเลย ข้าไม่มีเสื้อผ้าสวยๆใส่ ข้าอยู่กับแม่เลี้ยงใจร้าย ใช้ให้ทำงานทั้งวัน ไม่เคยซื้อเสื้อผ้าสวยๆให้ใส่เลย วันนี้จะไปงานเลี้ยงกับเพื่อนๆ ยังไม่รู้จะเอาเสื้อผ้าที่ไหนใส่เลย
ดีดี ดีดีเล่าไป
นกยูงบอกว่า ไม่เป็นไรหรอก ข้าจะถอนขนหางสวยๆของข้า ให้เจ้าจงเอาไปแต่งตัว แต่งผมให้สวยๆ พูดจบ นกยูงก็ถอนขนหางสวยๆ ให้กับหญิงสาว หญิงสาวดีใจมาก รีบขอบคุณนกยูง พอมาถึงวันงาน หญิงสาวคนนั้นเป็นผู้ที่แต่งตัวสวยที่สุดในงาน เจ้านกยูงบินต่อไปเรื่อยๆ